โอเคครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xsody แล้วครับผม มาฮะ วันนี้มี skin ใหม่เข้ามาครับผม เป็น skin ของนี้นะซานิสนะผม เนี่ย ซานิสแล้วก็อีกตัวอะไรไม่รู้นะครับ ที่ผมอยากได้คือซานิสนะผม เนี่ย น่าจะดีที่สุดนะฮะในแพ็คนี้ เนี่ยซานิส Kingdom ครับ Kingdom Guardian นะผม เนี่ย จัดไปฮะ สุ่มครับ มี2ราคาครับ ได้แบบสุ่มนะ สุ่มแบบตัวละครเลยนะฮะ ในราคา5คูปองครับ ผมมาสุ่มแบบเอาไว้แลกด้วยนะฮะ ไม่เสี่ยงครับ ไม่เสี่ยงแบบนั้นครับ เรามาเล่นสุ่มแบบนี้ดีกว่า มาครับ ไปเรื่องกันเลย ก็เอาไว้สุ่มอันนี้นะฮะ เนี่ย นี่นะครับ นี่ครับผม 17 อันนะฮะ ใช้ 17 อันนะฮะ ไปเริ่มกันเลย มีงบ 548 คูปองนะ ไปครับ ลองทีละ10ก่อนครับ ได้กี่อันเนี่ย ประมาณ 43 ป่ะ 43 ครับ ไปทีละ10ดีกว่าครับ ได้กดที่1ให้ดูนะครับ ว่าจะออกไหม ที่1 3ครั้งครับ นะฮะ เอาต้องซื้อไปเลย ซื้อไปเลยนะ 42 มา 42 ชิ้นครับ ไปกด1ครั้งครับ ไหนฮะ อ๋อ ต้องรับเหรอ อ๋อ กระเป๋าเต็มครับ โห เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าบ้าง มาครับ มาครับ เคลียร์กระเป๋าเรียบร้อยครับ กดรับครับ ลองเปิดไปก่อน1อันฮะ ได้แล้วฮะ โอ้โห 1 อัน นะฮะ รับไปเปิดในครั้งเดียว โอ้โห 1 อัน ไปฮะ เปิดทีละ10เดียวครับ ไปเปิดที่1ไปอีกอันหนึ่ง เฮ้ย ค้าง โอ้โห เอาใหม่ครับ ที่1โอ้โห โอ้โห ต้องเปิดทีละ10ดู เปิดทีละ10ดูฮะ 10 เปิดทีละ10ครับ โอ้โห ได้มา3อัน โอ้โห เปิดทีละ10ครับ โอ้โหได้มา2อัน โอ้โหน่าจะแพงอะ skin นี้ ไปฮะ โอ้โห1อัน ชิบหายแล้วครับ โอ้โหได้เพิ่ง40กล่องได้6อัน10อัน โอ้โห600คูปองได้มา10อันครับ ขาดอีก7โอ้โหดูว่าไม่น่าจะแพงฮะ skin นี้ ขาดอีก7ครับไปกันต่อครับ มาครับผมมากันต่อครับผม มาต้องมี370 70นะ ไปได้กี่อัน370โอ้โหได้24อันฮะ เปิดเลยละกัน7อัน โอ้โห10อันสวยครับ เพราะว่าเปิดทีละเยอะๆดีกว่าครับมันได้คุ้มกว่าครับเนี่ย เปิดทีละเยอะได้ครบแล้ว โหรู้งี้เปิดทีละเยอะๆไปแล้วครับ ผมก็มาลองให้ทุกคนดูนะครับผม ไปฮะไปแลกกันเลย นี่ครับผมขอขับมานิดนึงครับ ไปฮะ มาแลกกันเลยครับผม เดี๋ยวผมขึ้นยอดคูปองให้นะครับว่าเสียไปเท่าไหร่ครับ ตามนี้ครับ มาแลกกันเลยฮะ แลก Kingdom กันครับ
My spear shall deliver justice.
สวยดามครับ Kingdom Guardian ครับ นี่ สวยมากครับ เดี๋ยวไปพาไปทดลองกันเลยฮะมาครับผมมาเริ่มกันเลยฮะ ทดลอง skill นะ
Victory is for the bold.
skill effect เปลี่ยนไหมครับมาลุ้นฮะมาดูกันครับไม่ใช่มาลุ้น สวยครับสวยครับ ตีธรรมดาครับครับตีธรรมดา เฮ้ย โหแสงยังสวยฮะ skill หนึ่งครับ นี่โอ้โห skill หนึ่ง skill หนึ่งโอ้โห ยังสวยฮะ
Taste my spear!
ดู skill สองครับ อลังการ
Let's fight for a better future.
อลังการอลังการ ulti ครับ
Dragon Strike!
Ulti แจ่มครับแจ่ม skill นี้ โอ้ combo ครับ combo ลอง combo นะ ผมว่าสวยนะ skin นี้
Only the righteous will prevail.
Kingdom Guardian นะ ซานิต ติดใจนะฮะ เนี่ยโหใครสนใจก็ไปเติมลุ้นกันได้ครับผม ใช้คูปองไม่เยอะนะฮะ ประมาณ
To
800นะครับผม
Taste my spear!
คูปองนะ
Dragon Strike!
ไปเติมลุ้นกันได้ครับแล้วแต่ดวงนะ
Give up!
ไปฮะ
First blood!
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผม
Victory is for the bold.
เดี๋ยวคลิปต่อไปมารีวิวตัวไหนหรือว่าสุ่มตัวไหนก็รอติดตามครับผม บาย